เปิดโพสต์ล่าสุดของหนิงปณิตา จินประกาศขอหย่าหลังหนิงปณิตาเตรียมฟ้องมือที่สาม เรียกได้ว่าสำหรับคู่ของหนิงปณิตา แต่เธอนั้นขอสู้ในฉบับมัมฝ่าวิกฤตข่าวดราม่า โฟกัสลุยงานกับน้องณิรินลูกสาวสุดที่รัก ส่วนเร็วๆนี้ที่มีกระแสว่าเจ้าตัวจะออกมาประกาศข่าวใหญ่บอกเลยสะเทือนวงการแน่ มนุษย์แม่หนิงปณิตาขอไม่แคร์สื่อหลังเจอข่าวดราม่าเขย่าอารมณ์ แต่งานนี้ขอทำงานพักเรื่องดราม่ากระเตงลูกสาวคนสวย น้องณิรินออกมาทำงานงกๆแบบฉบับ แม่ลูกผูกพัน ถ่ายพรีเซนเตอร์ งานนี้ชีแม่หนิง The Show Must Go On เบอร์แรงถ่ายแบบเป๊ะยิ้มสู้กล้อง ทำงานคล่องแบบไม่สะดุด ส่วนหนูณิริน สาวน้อยพัฒนาการดีแสนฉลาดก็คอยส่งความน่ารักสดใส เป็นกำลังใจให้คุณแม่อยู่ตลอดเวลา จินขอประกาศหย่าหนิงเตรียมฟ้องมือที่สาม จีนเป็นฝ่ายขอหย่ามีผู้หญิงคนใหม่ทีก็ขอหย่าทุกครั้ง เขาบอกว่าถึงไม่มีคนนี้ก็จะหย่า ส่วนเร็วๆนี้ที่มีกระแสว่าชีแม่หนิงจะมีข่าวใหญ่ ประกาศข่าวสะเทือนวงการก็รอลุ้น และให้กำลังใจนางก็แล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้เจ้าตัวขออยู่กับลูกสาวและ โฟกัสที่งานมากกว่า